ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สอง ของเดือน มีนาคมนะคะ ไวมาก อีกไม่กี่เดือนก็จะครึ่งปีแล้วนะคะ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรดี วันนี้ก็ว่างๆอ่ะ อืม อยู่บ้าน งานก็ทำเสร็จแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็ตอนนี้กำลังจะออกไปวิ่งนะคะ แต่หน้าเต็มปะ <laughs> คือไปวิ่งฟิตเนสใกล้ๆบ้านนะคะ แต่หน้านี่เต็มมาก เต็มไว้ก่อน ต้องสวยให้เทรนเนอร์ดู <laughs> ช่วงนี้ก็ ไม่รู้ดี ช่วงนี้มีความสุขอะ เออ คิดดี ทำดี พูดดี เจอเพื่อนดี เจอคนที่ดี การงานดี ทุกอย่างดีหมดอะ อืม ก็เลยแบบแฮปปี้ หน้าอิ่มเอมอะไรนะ หน้าก็เริ่มดีขึ้นนะ จากครีม ใครซื้อใช้ก็ซื้อค่ะ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันมีร้อยแปดพันเก้ามากในประเทศไทยนะคะ แต่คือเราใช้ตัวนี้แล้วเราดีอะ อืม มันก็เลยขายด้วยอะไรด้วย แล้วก็ อืม ก็ไม่อยากบังคับใครอะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำแบบธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ อย่าไปพาดพิง แล้วก็ สองสามวันนี้ก็มีความสุขมากนะคะ ไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกว่ามีความสุขเรื่องอะไร แต่มีความสุขอะ ก็มาฝากเพื่อนๆทุกคนละกัน ก็คนเราอะมันไม่ต้องถึงดีที่สุดหรอก แต่แค่ดีแค่ ดีที่ใจเราแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันออกมาเองอะ เนาะ เดี๋ยวไปยังไงไปวิ่งก่อนนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขใน เอ่อ วันหยุดสัปดาห์นี้นะคะ บ๊ายบาย